มาดูเรื่องของปัญหาอุทกภัยกันบ้างครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับหลังจากนี้ครับน้ำในแม่น้ำวังทองเกิดล้นตลิ่งนะครับเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวของประชาชนกว่าพันไร่ครับ จากอิทธิพลของคาจิกิและหนองฟ้านะครับที่ผ่านมาทำให้ในพื้นที่หลายพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกได้รับผลอุทกภัยครับอย่างเช่นที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำวังทองเพิ่มสูงขึ้นจนเข้าสู่ระดับวิกฤตบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 1,400 หลังคาเรือน ส่วนพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างครับโดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านเขาสมอแคลงน้ำจากแม่น้ำวังทองได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมนาข้าวประชาชนกว่าพันไร่บ่อเลี้ยงปลาและจำนวน 6 บ่อซึ่งประกอบด้วยปลาดุกและปลาตะเพียนกว่าหมื่นตัวได้รับความเสียหายบริเวณโดยรอบพื้นที่เกษตรกรรมครับถูกล้อมรอบด้วยน้ำจากหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำวังทองน้ำจากบึงราชนกและคลองชลประทานในพื้นที่ กลายเป็นพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดรองรับน้ำ ทำให้แม้ที่จะน้ำท่วมในปี 2554 มาแล้วแต่ปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะรุนแรงมากกว่าเนื่องจากน้ำมาเร็วและระบายไม่ทันทำให้เกิดน้ำวนกลับมาท่วมซ้ำและเพิ่มสูงขึ้นระดับน้ำลึกสุดในพื้นที่วัดได้1เมตร50 เซนติเมตรครับซึ่งชาวนาบางส่วนรีบเก็บเกี่ยวข้าวหนีน้ำได้แล้วแต่ยังคงมีพื้นที่นาได้รับความเสียหายกว่า 90% ข้าวที่รอดอยู่บางส่วนยังโตไม่เต็มวัยไม่สามารถขายได้ในราคาตามมาตรฐานซึ่งโดยปกติจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ในช่วงปลายเดือนกันยายนหรืออีกประมาณ 20 วันข้างหน้าซึ่งชาวนาในพื้นที่นะครับก็กล่าวว่าข้าวที่พอชูพ้นน้ำอยู่บ้างอาจจะพอมีหวังว่าจะนำขายคืนทุนได้บางส่วนอย่างไรก็ตามความเสียหายในครั้งนี้สร้างผลกระทบต่อปากท้องและรายได้ของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ
ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองครับได้กำลังเร่งจัดทำรายงานนำเสนอไปยังที่ว่าการอำเภอเพื่อดำเนินการขอความช่วยเหลือ พร้อมทั้งประสานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อขอสนับสนุนการขุดร่องระบายน้ำอย่างเร่งด่วน ในขณะเดียวกันนะครับนายสถิตพรหมสิทธิ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมทอง ได้ลงพื้นที่ดูสถานการณ์แม่น้ำน่านล้นตลิ่งนะครับที่หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 7 บ้านจอมทองอำเภอเมืองพิษณุโลก พบว่าแม่น้ำน่านนะครับเริ่มล้นตลิ่งและส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตร โดยเฉพาะนาข้าวประเภทข้าวเบา ได้รับความเสียหายแล้วกว่า 200 ไร่นะครับ หากระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้น คาดว่าความเสียหายอาจจะขยายวงกว้างถึง 600 ไร่ ทางด้านนายสุทธิเวชเอี่ยมเนตรครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ได้เปิดเผยว่า เมื่อปีที่แล้วครับปี 2567 ไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมทำให้ชาวนาชะล่าใจ รีบปลูกข้าวโดยไม่ได้เผื่อรับมือสถานการณ์นะครับ ส่งผลให้ยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทัน ข้าวที่ปลูกในปีนี้ใช้ระยะเวลาปลูกเพียง 90 วัน ซึ่งยังไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะมีอายุประมาณ 105 วัน ทำให้แม้จะเก็บเกี่ยวได้ แต่ก็ทำให้ราคานะครับต่ำลงเหลือเพียง 4,000 บาทต่อเกวียน ยิ่งไปกว่านั้นครับพื้นที่ดังกล่าวยังคงเป็นแอ่งกระทะ ไม่มีแนวป้องกันริมแม่น้ำน่านทำให้เสี่ยงต่อการท่วมซ้ำซาก ล่าสุดครับน้ำจากแม่น้ำน่านได้ทะลักผ่านท่อระบายน้ำเข้าสู่โรงเรียนวัดจอมทอง ซึ่งเบื้องต้นนะครับทางอบต.จอมทอง ได้นำกระสอบทรายมาปิดกั้นท่อไว้แล้ว แต่หากฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้อีกครับ